สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับสู่ช่องแบงค์ทางสกากันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน AK47 Red dargron นะครับผม ซึ่งได้จากการ stream ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ ผมทำตามสัญญาเราจะมาเล่นปืนนี้ในคลิปนี้ งั้นเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนเล่นแล้วก็ขอมาเปลี่ยนมีดนิดนึงนะครับ เฮ้ย มีดแมวเอาปืนพกดีกว่า โอเค แล้วก็มาเล่น ในด่านไหนดียืดจุดไม่เอา วางระเบิดไม่เอา เอา นี่ดีกว่า นี่ แผนที่ต้องแผนที่ อะไรดี เอาแผนที่นี้ เพลงมาไปก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ผมจะเขียนชื่อเพลงไว้ข้างล่างนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นนะ มาสิ นั่นดอก แตกแน่หมายถึงมันเหรอเอาเรานี่แหละแตกแน่ ผมน่าจะเปิด10วิระเบิดนะ ป้าบหนึ่งไม่โดน แตกแล้วนี่วะ เออ เอาไฟเผาบ้านมันหน่อย ช้าไป ควายจริงๆ ให้มันเผาตายไปไม่ต้องห่วง แป๊บนึงนะ แต่ละ ชุลมุนวุ่นวายชุลมุนวุ่นวาย แตกปืนพก17นัดสุดท้ายของ AK47 Red Dragon ประหยัดประหยัดหน่อยกระสุนน่ะ นี่ก็ AK ด้วยว่ะ IAK AK IAK แปลว่าอะไร ควาย แตกโกแลด โง่ดิ ได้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  ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โอ้โห เอา ทำไมมันไม่ยิงกันนะ เออ ขอบคุณพระเจ้า เฮ้ยผมไม่ได้สับไอ้นี่มาว่ะ ไอ้เกาะกันระเบิดผมอะผมไม่ได้ใส่มาโทษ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 ผมเลยไม่ได้ใช้ เฮ้ย เอาละ โกไลแอดมา ผมจะสั่งโกไลแอดเลยดีไหม เออสั่งเลยเถอะ เพราะว่าปืนแฮกผมก็ยังไม่ใช้ เยี่ยม คุณโกไลแอดกำลังมาพิฆาตเดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปนี้มันเป็นการสตรีมแบบสั้นๆระยะ ใกล้ ผมโดนจากไหนบ้างวะเนี่ยผมเริ่มงงละ ปืนร้อนเกิน ปืนร้อนเกิน ไอ้หน้าเหียบไอ้หน้าเหียบ ตายไปสักก็ดี อย่าให้ยิงปืนไฮเข้าไปนะ ไม่ไหวละ ฮึบตูมไม่โดน ขออนุญาตใช้ปืนไฮนะครับ ขอใช้แค่ปืนไฮพอ มาปืนนี้ได้เป็นอภินิหารคน มา เอา ผมอดเปลี่ยนปืนเลยแล้ววะ ผมจะเปลี่ยนปืน ฆ่ากูที เฮ้ยเหลือคนนึงเหลือคนเดียวคนเดียวคนเดียว เจอแล้วเจอแล้ว เยี่ยม แต่อดปิดท้ายด้วย AK อะครับ ยิงไปกูตายฮะ สาเหตุที่ผมไม่ได้ใส่เกราะกันกระสุนในปืน AK-47 เป็นเพราะว่าสิ่งที่ผมใส่เข้าไปแทนชุดเกราะนั่นก็คือการที่ ชักปืนได้เร็วก่อนใครนะครับคือแบบ เอาปืนเล็งมายิงก่อนอ่ะเขาเรียกว่าเล็งปืนยิงขึ้นเร็ว 10% มั้งผมจำไม่ได้ มันก็ดีกว่านะที่ผมต้องใส่เสื้อเกราะกันระเบิดทั้งที่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเจอระเบิดอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเป็นหุ่นเมื่อกี้100 กว่านัดอะ มาทีนี้ขออีกด่านหนึ่ง จัดเรือไปสายๆเอ้ยเดี๋ยว ก่อนเริ่ม ปืนไฮจัดไป กับระเบิด กดเริ่ม AK ดิ AK AK เออ ผมรู้ผมจะเล่นตรงไหน กดมีไว้ให้แหก ได้ละ ฮะ ใครยิงขึ้น ผมลงไปเลยก็แล้วกัน ว้าว เนี่ย สาเหตุ ผมแพ้ปืนพวกนี้ มันเก่งกันจังวะ สงสัยอยากกินตับปืนพก มา แล้วก็ต้อง วิ่งแล้ว ผมแค่มาวางกับดัก ไอ้หน้าหมา อะไรวะ มันใช้ AK-47 Red Dragon เหมือนผมไม่นี่หว่า แพ้ว่ะ แพ้ว่ะ เออ กันตุนไว้ก่อน ผมชักเร็วกว่าเว้ย ฮะ กำลังจะยิงเลย ตัวอะไรวะ โดนนิวเคลียร์ สไลด์ขึ้นดิ ชอบกันนักเหรอ เอาไปเลย ไม่ต้องมาเผื่อให้ใคร ไม่ต้องเผื่อให้ใคร ไม่ต้องเผื่อให้ใคร มา ได้เวลาตาของผมละ ใครออกจากทางประตู กลัวอะไรแอดกลัวอะไรแอดอยู่ข้างล่าง กลัวอะไรแอดกลัวอะไรแอดเอ กลัวอะไรแอดเหรอกลัวอะไรแอดเหรอ มา กลัวแอดเหรอกลัวอะไรแอดเหรอ ยิงดิ เละแน่มึงเอ้ย กลัวอะไรมันไปไหนวะ กลัวอะไรแอดแม่งโกง กลัวอะไรแอดใช่ไหมกลัวอะไรแอดใช่ไหมมานี่ สั่งเลย เร็วๆดิ กลัวอะไรแอดเหรอกลัวอะไรแอดเหรอ ผมไม่ใส่เกราะกันสุน กลัวอะไรแอดกลัวอะไรแอดมา กลัวอะไรแอดเหรอ มึงไปไหน มันอยู่ข้างล่าง เยี่ยม เอาสิ เอาสิ เออ สองตัว ชนะ เล่นกลัวและแอดมาผมเล่นกลับผมไม่กลัว มันเป็นแผนของผมมาครับ อันนี้คลิปประชดนะอยากเล่น23 ตัว ใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พุธนะครับ ก็คือผมจะ stream ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมได้ AK Red Dragon มาแล้ว เอ๊ะผมเห็น YouTube ท่านนึงเขาบอกว่าจะมีการแจก KN44 ในวันที่ 13 เดือนนี้ ผมไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็สายฟรีก็ต้องเฮฮากันแน่ๆเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์นะครับ กดไลค์ถึง 5 ไลค์เลย แล้วคลิปหน้าผมจะ มาเล่นโหมด Battle Royale ให้ คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ก็เล่นเกม Marvel Super War นะครับ ใครอ่ะเอางี้ ใครชอบ เล่นเกม ไม่ใช่ ใครชอบให้ผมเล่นเกม Call of Duty Mobile กดไลค์ เอาให้ถึง 5 ไลค์ แต่ถ้า คนที่ไม่ชอบก็กด dislike เลยนะ เฮ้ย พูดเล่น พูดเล่น เฮ้ย เฮ้ย พูดเล่น พูดเล่น <laughs> ใครชอบไอ้ Call of Duty กด1ใครอยากให้ผมเล่นเกม Marvel Super War ก็กด2นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปใหม่ๆก็เตรียมรอดูทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับส่วนวันอังคารกับวันพุธผมจะ stream ในโอเมเกมทีวีนะครับผม มันอ่านว่าอะไรวะผมก็ลืมละโอเคไปจริงๆละ